สวัสดีครับสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามานะครับ ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เกลียดการขุดนะครับ การขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นความฝันของผมมาตลอด เพราะว่า ตั้งแต่มันมีบิตคอยน์อ่ะสักประมาณสิบปีที่แล้วนะ เพื่อนผมก็ชวนขุด ขุดตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนที่จะมันจะมีเหรียญจริงๆ ก่อนที่บิตคอยน์จะเป็นที่ยอมรับอีกน่าจะประมาณยี่สิบปีแล้วล่ะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ อ่าเพราะว่าเรื่องนี้มันมันมีเขาเรียกว่าอะไรวะไซเบอร์พังมั้ง สมัยก่อนนะ แล้วเพื่อนผมเป็นคนชวนอ่ะ ผมก็ สนใจอยากจะทำแต่ตอนนั้นไม่มีเงินนะ ขนาดตอนบิตคอยน์ราคาหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ผมยังไม่มีปัญญาซื้อเลย นะ เพราะว่าตอนนั้นข้าวจะกินยังไม่มีเลยนะ อ่ะโอเค มันเป็นความฝันของผมมาตลอดชีวิตก็แล้วกันนะ แล้วก็พอคราวเนี้ยผม ดูแล้วคำนวณแล้วยังไงก็ไม่คุ้มนะครับสำหรับคนที่คิดว่าจะเอาเงินมาลงทุนกับการขุดบิตคอยน์เนี่ย ผมแนะนำว่าคุณไปศึกษาเรื่อง DeFi กับ Stake นะครับ เอาแค่เนี้ยตรงนี้นะครับ เอ่อก็พอนะ อันเนี้ยมันจะคุ้มกว่าการที่คุณจะมา ขุดบิตคอยน์อะไรประมาณนี้ขุดเหรียญคริปโตนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมเราไม่ควรซื้อ เครื่องขุดนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนี่ยอย่างตอนนี้ราคาการ์ดจอในบ้านเรานะครับ อย่างเนี้ยเอ่อผมดูนะสามศูนย์หกศูนย์นะครับสามศูนย์หกศูนย์ Ti อะไรประมาณเนี้ย อืมมันจะอยู่ที่ประมาณสี่ห้าหมื่น สี่ห้าหมื่นบาท อันเนี้ยของ เอ็ม เอส ไอ GeForce อ่าสามศูนย์หกศูนย์ใช่ไหมอยู่ที่หกหมื่นสองนะครับ อันนี้ อยู่ที่สี่หมื่นห้าอันนี้ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นหนึ่งประมาณนี้นะครับก็อยู่ประมาณสี่หมื่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณไปซื้อ computer ประกอบยกชุดยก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  ยกชุดเลยนะครับ อันนี้เป็นของ N nzxt นะครับ หรือว่า Next นะครับ น่าจะเรียกว่า เอ็น ที เอ็น ซี มากกว่า เอ็น ที เอ็น ซี เอ็กซ์ ที แม่งเรียกยากชิบหายนะ รุ่นตัวท็อปของมันเลยนะ ที่เป็นรุ่น h1 mini นะ เป็นเป็นเคสมินินะครับ คือผมไม่กะจะเอามาขุดทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วล่ะกะก็คือกะมาขุดเล่นๆน่ะ จริงๆแล้วผมเทรด Forex อะไรเงี้ย ก็จะหาเครื่อง Windows มาใช้เป็นการ ทำบอทนะครับ พวกบอทหรือว่า อี เอ อะไรพวกเนี้ย ถ้าใช้ Windows มันจะสะดวกมันง่ายกว่านะ อืม ก็เลยจะซื้อ Windows หนึ่งเครื่อง ปั๊บ คราวนี้ถ้าซื้อ Windows แล้วเออขุดเหรียญไปด้วยก็ดีเหมือนกัน <laughs> ก็เลยลองหาดูตอนแรก โอ้โหพอไปเจอราคาการ์ดจออย่างที่บอกครับ ยิ่งถ้าเป็นสามศูนย์เก้าศูนย์นี่เป็นแสนเลยอะนะ เป็นแสนเนี่ย เป็นแสนเนี่ยถ้าคุณไปซื้อเครื่องของหรูๆเลยนะของ Digital Storm นะครับ อืม มันอยู่ที่ประมาณ แสนกว่าบาท คือเขาคงคำนวณมาแล้ว ตอนแรกผมจะต่อ nzxt นะ เองมัน เบ็ดเสร็จมันรวมประมาณแสนแสนหนึ่งนะ ถ้าใช้สามศูนย์เจ็ดศูนย์นะ แต่ถ้าเป็น สามศูนย์แปดศูนย์นี่คือแสนกว่าๆเลยนะ แต่ถ้าไปซื้อของ Digital Storm นะ อ่า มันจะอยู่ที่ประมาณ รวมภาษีกับค่าส่งอยู่ที่ประมาณแสนห้านะครับ อ่า ปุ๊บ เนี่ย อันนี้มันอยู่ที่ประมาณของ Digital Storm Digital Storm นี่โอ้โหเครื่องเขาสวยมากเลย นะ ผมจะให้เปิดให้ดูหน่อย ก็จะมี รุ่นอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะธรรมดา Viltrox นี่ก็น่าสนใจเพราะว่าเขาใช้เมนบอร์ดกลับหัวนะ แล้วก็นี่ Aventum ตอนนี้สุดยอดเลยโคตรสวยเลยอ่ะ อ่า มันก็จะอยู่ที่ประมาณ แสนหนึ่ง นี่ที่ยังไม่ยังไม่ config การ์ดจอนะพอ config การ์ดจอเข้าไปก็จะอยู่ที่ประมาณ อย่างที่ผมบอกก็ อยู่ที่ประมาณแสน ไม่เกินแสนห้ารวมภาษีค่าส่งอ่ะอันนี้ก็สวยโบโบนี่เป็นสเปคที่ผมบอกอ่ะ แล้วก็ใส่การ์ดจอสามศูนย์หกศูนย์เข้าไป ก็อยู่ที่ประมาณแสนห้าเอ้ยสามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์อะไรประมาณเนี้ย อยู่ที่ประมาณแสนห้านะครับ แต่ถ้าประกอบเองนะ เฮียค่าการ์ดจอแม่งก็เท่าไหร่แล้วหกหมื่นแล้วอ่ะนะคุณเข้าใจใช่ไหมแม่งครึ่งหนึ่งของราคาเครื่องประกอบเสร็จแล้ว เลย ดังนั้นเราจะไปซื้อเครื่องประกอบเสร็จแล้วทำไม เอ้ยคือไปซื้อการ์ดจอแยกออกมาขุดทำไมครับ ในเมื่อแบบอย่างที่ผมบอกนะราคาแม่งไม่แน่นอนนะ ถ้าคุณไปเทรดเอาเงินตรงเนี้ย แทนที่ซื้อเครื่องขุดไปเทรดนะ มันได้กำไรมากกว่า แล้วอย่างที่ผมบอกมันมี DeFi ฮะ DeFi นี่ ไปศึกษาเอาเอง แต่ DeFi เนี่ยก็คือมันเป็นการขุดด้วยการใช้เงิน เขาเรียกว่า proof of stake <laughs> ก็ไม่ได้ค่อยได้พูดนะโทษทีอ่า proof of stake นะมันจะ เป็นอะไรที่เด็กหน่อย Ethereum ก็เปลี่ยนไปใช้เป็น proof of stake แล้วนะครับ แล้วก็ proof of work นี่ก็จะเลิกไป ถ้าจะขุดจริงๆอ่ะซื้อ เอซิก ขุด Bitcoin ดีกว่า แต่ว่าขุด Bitcoin Dogecoin อะไรประมาณนี้ แต่ว่า เครื่อง เอซิก เสียงดังมาก โคตรดังเลยนะ แล้วมันกินไฟแบบ กินไฟมากๆ คือค่าไฟเนี่ยยังไงก็คุ้มเพียงแต่ว่า คุณต้องเป็นคนจ่ายไปก่อน คุณมีไหมถ้ามีเงินจ่ายค่าไฟไปก่อน คุ้ม แต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟไปก่อน ไม่คุ้มนะครับ เนี่ยเรียกประเด็นนะที่ผมไม่ซื้อ เอซิก นะครับ อ่าเพราะว่า เออเราจ่ายค่าไฟไปก่อนแล้ว ก่อนจะได้บิตคอยน์กลับมาเนี่ย ผมไม่มีเงิน ที่จะหล่อเลี้ยงตัวเองไง มันเป็นแสนนะครับ <laughs> ปีหนึ่งนี่เป็นแสนเลยนะ ถ้าถ้าใช้เครื่อง เอซิก แค่สองสามเครื่องอะ ค่าไฟอะครับ เออ แล้วก็ ก็จะมาแนะนำแค่นี้แหละว่า มันคลิปมันจะยาวไง <laughs> จบดีกว่า ว่าถ้าซื้อเครื่องประกอบแบบหรูๆเลยนะ อย่างเงี้ย อย่าง เอ็น ที เอ็กซ์ จี Digital Storm นะ ถูกกว่าประกอบเองนะครับ ถูกกว่าประกอบเอง เนี่ยประเด็นของคลิปนี้นะครับ ซื้อเครื่องหรูๆ ถูกกว่าประกอบเองครับ ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณซื้อการ์ดจอที่มันแพงมากๆอย่างเงี้ย ราคามันโอเวอร์ไปแล้วอ่ะ มามาทำ rig เนี่ย คุณจะขาดทุนหนักเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าอีกหน่อย อ่า Proof of Work ที่เขาเลิกไปนะ การ์ดจอดิ่งแน่นอนราคาดิ่ง อาจจะดิ่งลงไปเท่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็เวลาขายจริงก็ อาจจะดิ่งไปอีก เพราะว่ามันเป็นมือสองไปแล้วใช่ไหม คุณต้องคำนวณตรงนี้ให้ดีนะ ไม่งั้นเจ๊งแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไอ้พวกที่ทำ YouTube หรือว่าทำอะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่าเขาไม่ไม่เกี่ยวข้องกับพวกร้านค้าอะไรอย่างนี้ก็จริงนะ แต่ใจมันก็ต้องมีลำเอียงบ้างแล้วนะ หรือไม่ก็ที่ผมเจอนะเมื่อวานนี้เจอของช่อง Apple Slider เนี่ยนะครับ เขาเป็น เป็นไอ้นี่เลย เป็นพวกกันกับไอ้นี่เลย พวกที่ขายของนะ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่านี่ผมพูดถึงเงินแสนเงินล้านนะครับ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจก็ช่างมึงเรื่องมึงนะ เงินมึง <laughs> เวลาของมึงนะ อ่า แต่อย่างที่ผมบอกไป การ์ดจอแยกแพงกว่าคอมประกอบหรูๆ <laughs> ลองไปเช็คดู เนี่ยยี่สองยี่ห้อเนี่ยคือหรูที่สุดในโลกนะที่ผมเจอ nzxt กับ Digital Storm นะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้แหละครับ สวัสดีจ้า